นมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการครับหลวงพี่
ธุสาธุสาธุสาธุครับ
นมัสการครับ
ตามแนวทาง
ครับ
รัฐบาลไทยเนาะ วันเมื่อกี้กับ มันก็เข้าถูกครับแต่ว่าเพิ่นบ่ลงให้เขาเจ้าก็เอาที่
หมดบางหนึ่งกับเข่าอยู่
มันเป็นตัวกล้วยหัวลง
ไว้หัวลง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เข่าหกหนึ่งตรงตรงๆ
หกหนึ่งหนึ่งหก
เก้าหกหนึ่ง
อืม
มา
ตัวอย่างบ่ได้เอามานำแต่ว่าเข่า
จำได้อยู่ได้ยินเว้าอยู่
อืม
มันว่าประเด็นได้มันได้นี่มันต้องมาเดี๋ยวนะ
ตอนเห็นได้ย่ำใดต้องมามันบอกหลวงพี่
ใครอยู่มากเก้าศูนย์เนาะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
จะให้อยู่บ่บอกเก้าศูนย์
อืม
มันเริ่มแล้วมาฝัน
บานี้งวดที่สิบหกนี่ครับ
ฝัน
เว้าความฝันก่อนเด้อหลวงพี่จักแปดนาทีเนี่ยบ่ให้เว้าโดน
ฝันว่าจังไหนครับ
ฝันว่าไปกับไปกับอันนี้ยกคู่นี่ขั้นขั้นนี่ละ ขั้นขั้นขั้นเก่านี่ละ
ขั้นสีแดงนี่
ขั้นสีแดงนี่ละตั้งตัวออกตัวได้เลยเพราะว่า
ไงคือฝันคล้ายกัน
นั่งนั่งไปกับเล่าไหมนั่งนั่งไปขี่รถปุ๊บขี่รถปุ๊บไปตั้งแต่เล่า ต้องนึกว่ามันบอกเลย บอกถามตัวเลยไหม
ครับ
ขี่ไปน้ำกันนี่ ตั้งแต่คิดตั้งคิดเดี๋ยวผมจะบอกเลขมานั่นเอา
โอ
พระอาจารย์ว่า
้
แม่นขี่ขี่รถคันนี้ละ บอกถามตัว แปดนี่แปดสองหนึ่งว่าท่านในในความฝัน
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่งว่าท่าน ห่วยแล้วมาบอกให้เราฟังหัวเท่านี่
แปดสองหนึ่งบ่ค่ะ
แปดสองหนึ่ง รถคันนี้ล่ะ ไปน้ำกันนี่ล่ะสอง <laughs> สองงงอยู่ไป แต่ว่า ไปเมื่อคืนเราฝันว่ารถบ่ติดบัดนี้ไปกับเราเมื่อคืนนี่ขี่ไปสบายเลยแหม คิดต้องว่าพ่อจังไดจังไม่นี่ผมสิบอกเรียก
ครับ
บอกแปดสองหนึ่งว่าซั่นเอ้าแปดสองหนึ่งกับแปดสอง อยู่ตรงที่ว่า
ฝันว่าขี่รถพระอาจารย์ไปน้ำกัน
ไปน้ำกัน แต่ว่าเราฝันว่ารถบ่ติดบัดนี้แต่ว่า ผมฝันว่าขี่ได้ขี่รถนี่มันขึ้นบัดนี้
อืม
มันคล้ายๆกันแต่ว่าคนละอย่าง
ฝันเกี่ยวรถขั้นเดียวกัน
คนละอย่าง
แต่ว่า
ก็อยู่กัน
ขั้นเดียวกัน
อันเจียวอันเดียว แต่ว่าหันคนละอย่างกันเนาะ
คนละอย่าง
อืม
ทะเบียนรถพระอาจารย์ที่เอาบอลของพี่
ก็จะลุกเลย
เอาที่เราฝันนี่แล้วที่ว่า
เอาอัน
เดี๋ยวเราฝันนี่นะ
อันที่พระอาจารย์บอกเลขเป็นตัวนี้เนาะ
ที่เราบอกอย่างเรา แปดสองหนึ่งนี่แหละ
บอกคักคักที่ได้ยินคักชัดเจนเลยบ่หลวงพี่
ยินเลยเหรอ ไปน้ำกันน่ะเหรอ ที่จังเลยต้องบอกด้วย แปดสองหนึ่งว่าว่า เรียนว่าว่า เขาคือมาบอกด้วยกันที่ว่า ผมเคย บอกได้แค่ได้เราเนี่ยผมขึ้นกันเจียว
อาจารย์มาพ้นว่าบอกอีกอืม
นั่นแล้ว เล่าเราเบาอีกที
โอ้อาจารย์บอกเลขเลยตัวนี้เนาะ
นี่ละนี่ตอนนั้นละ
คักเด็ดอยู่ดินี่เนาะ
งามบ่ งามบ่
เด็ดเด็ดเด็ด
นี่เมื่อคืนนี่ฝันไปกับเรา เริ่มเริ่มบอกความฟังเราฟังว่าว่ามันขึ้นขี่รถอีแดงไปน้ำเงาคู่ตัวใดคู่บอกเด็กตัวใดว่าท่าน
อือฮึ
ผมบอกให้เราบางอย่างเนาะแปดสองหนึ่งว่านั่นโอ้ ลงรถว่าท่าน อัน ลงให้เราเลยเปิดหัวมาท่าน ก็มีฝันเท่านี้เนาะ
ฝันน้อยๆแข็งๆตัวนี้
มีตัวมากตัวเน้นบ่หลวงพี่
แปดสองกับแปดหนึ่งอะเนาะ
มากแปดสองแปดหนึ่ง แปดสองกับแปดหนึ่งเนาะ
อืม
สองหนึ่งบ่มักบ่ครับ
อืม คุณหน่อย ใจก็จะมากเบิ้ลละทั้งสามตัวละ <laughs> เอาลุงรวด เห็นไว้
ใจมักหมดบ่หลวงพี่
พิเศษพิเศษ
มากเบิ้ลละทั้งสามตัว สามตัวเลขสามตัว
โยมมักตัวพิเศษเด้เพิ่นมักตัวพิเศษไหมหลวงพี่
มักตัวพิเศษก็ แปดสองกับ แปดสองกับแปดหนึ่งนั่นแหละ
แปดสองกับแปดหนึ่ง
แปดสองแปดหนึ่ง
พิเศษ
มันบ่
พิเศษแปดสองแปดหนึ่ง
แปดสองกับแปดหนึ่ง
ฝันมื้อใดก็หลวงพี่นี่
มันขึ้นนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี่
มันมันขึ้นนี่
ป้าคือโชคดีแต่พี่น้อง เอฟ ซี ได้สดสดร้อนร้อนๆเลยตัวนี้ คักคักคักเข้าเมื่อนี่
บอกก็บอกอ๋อเรียก
ออกเป็นตัวนี่เนาะพระอาจารย์ก็ได้
มักอยู่ เรียก คิดมักอยู่ มัก แปดสองกัน คิดว่าจะมักแปดสองกันเหรอคือมันบอกกับถุงกับมันเรียกมักกันว่า
หลวงพี่นี่แม่นแม่นฝันแม่นส่วนมากแม่น เพราะว่าเคยมาถ่ายทำเพิ่น
ฝันหน่อยๆที่
อืมฝันน้อยๆแข็งๆกับเขา เขาเรื่อย
ดีอยู่ดิ
แต่ก็บ่ถึงกับว่าสุงวดแต่ว่าเขาดูอันถัดไป
มีเขามีหลุด
ถึกมากกว่าหลุดเนาะ
เจ้าก็ถือน้ำเบียอยู่ดิสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
ครับ
งาน
ช่วงนั้น ยวนกุดสร้างเนาะ
ครับครับ
สามตัวก็มีแหม
สามตัวก็เคยเขาอยู่เรื่อยหลวงพี่ จนได้ซื้อว่า ไอ้จี้ใส่ซื้อว่าหลวงพี่มีเซนส์อดงนาเพลินพุ่นแหล้วของหลวงพี่ดงนาเพลินเนาะ แต่หลวงพี่มีเส้นคือกันแน่นี่ก็ได้
โอ้นี่ว่าหลวงพี่มีเส้นนะ
อืม
ก็มีเสียงไหม
แต่ว่าหลวงพี่มีเส้นหนึ่งเพิ่นอยู่พุ่นอยู่บุรีรัมย์พุ่น
คนละเสียง
อืมแต่ว่าเส้นนี่เส้นทั้งเฮา นี่เขตอุดรก็เป็นหลวงพี่มีเส้นคือกันแล้วนี่ก็ได้
เรียก
หลวงพี่มีเส้น
ว่ามันบอกสองเก้าโอ้เขาเจ้าล้างมันมือเนาะ เขาเจ้าล้างมันซื้อพวกบอกหลวงพวกมาไล่ไปบ่ายสร้าง
อืม
ปลาเห็นอยู่สร้างกับแม่นล้วนแหละตีตะกี้
อ๋อแม่น สองเก้าแล้ว
สองเก้าคักๆกันเนาะหลวงพี่เนาะตะกี้เนาะ
สองเก้าเต็มๆเลย พระเจ้ากับเสื้อสีมาให้อันท่าสร้างอยู่
หลวงพี่นิมนต์เว้าความฝันให้ฟังหน่อยนะครับผู้มาใหม่เพราะท่านได้ยินนี่ว่าฝันว่าจังไดว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝัน ฝันนั้นได้ขี่รถ คันแดงนี่เราไปกับ ไปกับยังคู่ วัด
ยาคู่นี่มันยาคู่ใสครับ
หลวงพ่อวัดนนเพื่อน
หลวงพ่อวัดดงนะเพิ่นเพิ่นชื่อว่างไดครับ
พระอาจารย์สุรเกียรติ
โอ้พระอาจารย์สุรเกียรตินี่คือหลวงพ่อหรือพระครู่
ครับนี่แหละวัด
อยู่วัดดงนะเพิ่นเนาะครับ
แม่นเรา คิดถึงได้บุเราว่าเราเลยบอกเรียก
ครับ
ไปน้ำกันแล้วว่า แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่งตีครับ
นั่นนะ แปดสองหนึ่งนี่ละ
บอกตัวเดียวเลย
บอกตัวเดียวนี่ละ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าจังไหนเพิ่นยังบอกเลขครับผม
เพิ่นเว้าจังไดเพิ่นคิดว่าเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิบอกเรียกเด้อว่า
เพิ่นว่ายังสั่นขึ้นมาเลยมันบอก
แม่นเว้าขึ้นมาเลย
ไปนั่งนั่งอยู่น้ำกันติ
นั่งอยู่ร่วมกันนี่ขี่รถมันขึ้นเด้ จังไดจัง
ขี่รถมาขึ้นบ่ครับ
มันขึ้น จังไดจังเอ้ยขึ้นมาว่าแปดสองหนึ่ง คือน้ำ
ในฝันก็เป็นยามมื้อคืนหรือยามเว้นหลวงพี่
น้ำขึ้นขี่รถ
ยามมื้อคืนคือกัน ปาดคือฝันแม่นที่นี่ฝันไปตรงกันกับอาจารย์ว่าดงน้าเพื่อนอีกบาทเนี่ย
เราก็ฝันว่ารถติดรถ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 ติดผมก็ว่าได้ขี่รถอยู่เบิดคืนกับเราเนี่ยสอง
โอ้ มันอาจสิเป็นจังซี่หลวงพี่เอาไปขี่หมดคืนบัดนี้เราเลยฝันว่ารถบ่ติดเนาะ น้ำมันหมดเทบุ
ฝันว่าพากันขี่เหมือดขึ้น
อืม ฝันอันเดียวกันไหม
รัก
ฝันเดียวกันนั่นแหละ
หลวงพี่รักรถอาจารย์ไปขี่บ่
<laughs> โอ้ฝันหมดคืนฝันอันเดียวกันเนาะ
ว่าเราเลยเอ้ย
ขี่รถคันเดียวกันนี่ไหม
เอ้ยปากขึ้นแปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งได้สิบอกผมสิบอกเรียกว่า แปดสองหนึ่งว่า
อยู่ซื่อก็ว่าสิบอกเลขติ
บ่ได้ถามเพิ่นตัว
บ่
งบหน่อยทุนหน่อยตัวใดครับ
เอา
ตัวนั้นก็ตัวที่ผมบอกนี่ละแปดสอง
ตัวใดครับหลวงพี่
แปดสองก็แปดหนึ่งนี่ละ
แปดสองกับแปดหนึ่ง เอาแคปหน้าจอพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ตัวมากตัวสอบหลวงพี่บ่ค่ะ
แคปหน้าจอเลยนะครับ
แม่น
สามตัวเลยครับสามตัว
สามตัวกับแปดสองหนึ่ง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์